พี่เปลี่ยน selector ให้หน่อยครับ ใช้เวลานานไหมอ่ะ
ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่างานเปลี่ยน selector เนี่ย มันง่ายมาก หมูมากเลยน้อง
พี่ผมขอด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวจะใช้เล่นคืนนี้เลย
เอาอย่างนั้นเลยหรือโอ้โหเปลี่ยน selector ไม่ยากหรอก โอ้ไม่ยากไม่ยากอ๋อใช้คืนนี้ใช่ไหม ได้ เอามา ก็แค่ถอดอันเก่าออกแล้วก็ใส่อันใหม่ต่อสายไฟนิดหน่อยไม่ยากไม่ยากไม่ยากเลยสักนิดเดียว อะไรนะใช้คืนนี้ใช่ไหมนี่กี่โมงแล้วเนี่ยจะ5 โมงแล้ว โอ้ยังมีเวลาอีกเหลือเฟือเลยเราค่อยๆทำใจเย็นๆงานเปลี่ยน selector เนี่ยมันไม่ได้ยากอะไรเลยทำแป๊บเดียวก็เสร็จ เอาไม้ทำตอน6 โมงเย็นก็ยังทันเลยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวคืนนี้เอาไปเฉิดฉายเลยเฉิดฉายรับรองสาวกรี๊ดสาวกรี๊ดไม่ทราบว่าคืนนี้จะเอาไปเล่นร้านไหนครับอ๋อถึงกับต้องใช้ Fender Stratocaster ปี 91 กันเลยทีเดียว ตัวนี้ก็มีประวัติยาวนานนะครับโอ้โหสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อน่าจะเคยผ่านมือน้าแหลมน้าโอแล้วก็น้ามิกส่งต่อกันมาเป็นทอดๆอ๋อเราเอา selector ของเก่าออกมาได้แล้วอ๋อนิ้วมือเราก็ยังอยู่ครบ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆแล้ว <laughs> สนใจเอา folk song ไปเล่นก่อนไหมครับคุณเจ้าของร้าน <laughs> ยังดีนะที่บอกว่าให้เปลี่ยน selector อย่างเดียว <laughs> ถ้าเกิดให้ตั้ง intonation ด้วยตั้ง action ด้วยนี่แล้วก็ <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs>
ตรงนี้เดี๋ยววันหลังค่อยมาทำเด้อ เละมากเลย อันนี้งานด่วนนะรีบเอาไปใช้คืนนี้ งานเรื่องงานด่วนไปละไป